Comeback แล้วอ่ะ ดอมดอมเย็ดเย็ด โอ้หน้าสั่นไปแล้วหนี เอาด็อกเตอร์บอกเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหมีดม่วงอู้ อุ้ย Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom dom deep deep yes yes deep deep yes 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 deep deep ไม่จบสักที เฮ้ยแต่ไม่จบก็ดีหรอกเราก็ได้ดูซีรีส์แบบยาวๆไงทำแข่งกับปอบอ่าวีสยองไทยได้มีมาสิบภาคอ่ะอันนี้ก็ลากยาวสัก ร้อยภาคได้มาเหล่าทารกแหมควงมาแทบทุกคลิปทุกวันเลยนะพวกมึงนะเดี๋ยวนี้นะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะน้องๆสามคลิปแล้วค่อยมาตามกูถ้ามีตอนใหม่มึงก็ไม่ต้อง spoil ที่กูแบบไม่เอ่อพิมพ์ตอบไปเนี่ยคือกูไม่อยากแบบโดน spoil ไงกูก็พยายามหลบ spoil จนมาถึงตอนนี้ ก็ดีแล้วรู้ป่ะอ่ะมา Skibidi Toilet ตอนที่หกสิบเจ็ดนะโอ้โหเป็น tv man เลยวะ บอกแล้วมันต้องกลับมาช่วย ถ้ามันกลับมาช่วยแบบนี้กูเดาเลยนะไอ้สองตัวนั้นอาจจะรอดนะไอ้ฟ้าไอ้แดงอะไอ้ตอน part สองอะมันไม่มีทีวีไงแต่นี่ tv man กลับมา comeback เลยห้าสิบหกล้านวิว ว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบพลิกผันนะอันนี้ไป อิว G-Man มาว่ะเลเซอร์ยิง อ๋ออันนี้ตอนล็อกล็อกแล้วก็กำลังจะตัด ใช่ป่ะ นี่ไงที่เป็นทีวี เออ ใส่แว่น เราทนได้อยู่ทนดูได้ กำลังจะโดนปาดปาดไง ปาดกล้อง อุ้ยอุ้ยแดงมาช่วยอุ้ยอุ้ยเอาไอแดงโดนแทนอุ้ยจะโดนอยู่ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัดแขนอ๋อมันตัดแขนทัน จะโดนต่อยอยู่ โดนต่อยอยู่เฮ้ยมีแสงม่วง อุ้ยโอ้มีแสงม่วงได้ไงวะไอ้นั่นไอ้จีแมนยิง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหลอนนี่ว่ามันโดนบังคับนี่ อ๋อมันบังคับไอ้ตัวฟ้าอยู่ เฮ้ยเราช่วยว่ะเรายิงทีวี เรายิงทีวีม่วงไม่เป็นไรหันมามอง เฮ้ย มีดคุ้นคุ้น หุยเงาดำดำเข้มเข้มแบบนี้ มีอยู่ตัวเดียว comeback แล้วอ่ะ ดอมดอมเย็ดเย็ด โอ้หน้าสั่นไปแล้วหนี เอาด็อกเตอร์บอกเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหมีดม่วงอู้ อุ้ย กูน้ำลายกระจายอู้ โอ้ เออทีวีก๊อปเหรอนี่เนี่ยของจริงมาแล้ว อ้าวตายเหรอวะด็อกเตอร์ เฮ้ย ด็อกเตอร์แตก อู้โดนเลเซอร์เผาอีก โหหน้าไม่รู้เลยเฮ้ยหน้าไม่รู้เลยตัวปลอมมะเนี่ย ยิ้มเนี่ย tv man ชี้มามาเกาะไอรอนแมนดู tv man มาพร้อมกับพลังงานไอรอนแมนโหแม่งของจองกันเลยนะ นี่พี่แกไปอัปเกรดมาใหม่เนี่ยแหมใส่จอเข้าไปเพิ่มนะ มีอีกสามจอน้องๆไม่น่าใช่สามมาแหละข้างหลังอีกเนี่ยไม่รู้กี่จอกลับมาแล้วนะเตงรู้ป่ะ comeback ว่าเหล่าทารกแบบกีกะเลยอ้าวพี่ tv man กลับมาแล้วพี่ไททันทีวี tv man นี่อะไรไททันทีวีกลับมาแล้วพี่เป็นไงอะบอกแล้วไงบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วยังไม่ตายยังไม่ตาย เออใช่กูก็บอกแล้วว่ามันยังไม่ตายหรอกมันหนีได้ไงตอนนี้มันโดนลุมสองหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ warp เงาดำหนีไปสามหนึ่งดิไม่ใช่สองหนึ่งสามหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าการตายของไอ้เนี่ยดูแบบมีพิรุธอยู่นะปกติถ้ามันตายมันจะเป็นหัวหัวก็เป็นหัวมันแบบ เออตรงๆแต่ว่านี่มัน คือมันโดนเผาจนหน้าเป็นรู เฮ้ยแต่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะสังเกตไหมเห็นไหมมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวปลอมไหมวะเนี่ยแล้วมันเป็นแบบมันไม่ใช่ชิ้นส่วนไอ้นี่เด้หรือว่าเลเซอร์มันแรงเกินวะอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องต้องรอออนตอนต่อปอต่อไปเพราะว่าอันนี้มันก็ warp มาเหมือนกันนะเราอย่าลืม นะด็อกเตอร์ก็น่าจะตานนะครับตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรร่างก๊อปปี้หรือเปล่านะเพราะว่าไอจีแมนหนีไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้จบไปนะเกือบตายนะไอ้ฟ้าไอ้แดง <laughs> รอดไปชิวเฉียดพระเอกมาช่วยพอดีเลยอย่างนี้แก๊งโถส้วมจะสู้ยังไงวะเนี่ยฮะไอ้โถส้วมมึงจบแล้วมั้งเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ย มาเอามี flashback เนี่ย เผาหน้าไป นี่ระเบิดเลยอ่ะ นี่ไททันทีวีโอ้ เฮ้ยไอ้นี่ไง อะไรอ่ะ อ๋อติด ไม่เอาอ่ะ อืมอย่าดื้อนะบักแดงเดี๋ยวก็โดนหรอก อุ้ยเอ้าอะไรวะอ๋อนี่ไงเหล่า Skibidi กองกำลัง เฮ้ยมีไอ้นี่หลายตัวยังวะ สู้ไม่ได้หรอกโชว์แล้วว่าโหมีดม่วง ใส่เดียว อย่าบอกว่าคนเดียวก็พอแล้ว ไอ้พวกนี้ต้องไปซ่อมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มียิ้มว่ะ เอาเฮ้ยด็อกเตอร์นี่เฮ้ยตัวเล็กไอ้ด็อกเตอร์ตัวเล็ก เฮ้ยหนีหนีหนีเอ้า อ๋อตัวจริงมันไม่ได้ตัวใหญ่เหรอ โอ้โหเชื่อมันหนีได้ว่ะสรุป เชื่อเราต้องตามมาเนี่ย นี่ไงแก๊งแบบเอ่อพวกตัวเล็ก ตามว่ะตามว่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันไอ้นี่นี่ว่ะกูจำผิดนะกูไปดูพวกนี้มันมีอยู่แล้วเอาเฮ้ย มีการเสียสละเลยอ่ะตาลเลยไอ้ตัวใหญ่ มึงเอาที่ปั๊มมาให้ไหมอาวุธเหรอ <laughs> นี่คือจะไปตามล่าไอ้ด็อกเตอร์ใช่ไหมด็อกเตอร์ยังไม่ตาย แสดงว่าด็อกเตอร์นี่เป็นมันหุ่นยนต์อะ แล้วไงต่ออืมหนีไปได้ครับในฐานทัพนึกว่าตายนะ แม่ บอกแล้วว่ามันแปลกๆเนี่ยหน้ามันโบเห็นไหมตั้งแต่คลิปเมื่อกี้นี่แหละตั้งแต่ตอนเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยหน้ามันโบเห็นไหมตัวจริงมันคือตัวเล็กนะนี่เห็นไหมตัวก็เล็กออกไปเออนึกว่าตายโอ้ยดีละดีละมึงรอดอ่ะดีละถ้ามันตายเลยเดี๋ยวมันง่ายไป นะไม่ไหวง่ายไปอะไรเด็กๆเหล่าทารกตอนสุดท้ายแล้วนะเนี่ยไอ้เชี่ย เดี๋ยวนะนี่มัน ชื่อมันร่างอะไรวะเนี่ยร่างปกติมึงจะเป็นอย่างนี้ไงนี่ดิไอ้หน้าปกนี่เห็นไหมมันจะเป็นจอธรรมดาแต่ว่าอันนี้มันแบบมันมีกรอบแบบมีหนามอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไม่รู้มันสู้กับใครด้วยนะอันนี้ตอนนี้หกสิบแปดอะขาดหนึ่งอะน่าจะมันว่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นร่างแบบ ultimate แบบเจ็ดเล่นะไหนเด้ เอาเก่งๆเลย เมื่อกี้มันโดดเข้าไปตัวเดียวอันนี้เราตามล่าอยู่นะ มันไปตามล่าด็อกเตอร์ไงโอ้ยหนีได้นี่ไงนี่น่าจะเป็นมุมมองใครวะเนี่ย นี่เรา Skibidi เขาโจมตีโอ้โหแล้วมึงเก่งไปปะเนี่ย แล้วแสงอะไรอ๋อนี่ยิงแสงไอ้จีแมนปลอม แมนปลอมโอ้ถอดหัวด้วยเฮ้ย โอ้โหโจมตีแบบโดนโอ้โหเลเซอร์อะไรมึงวะน่ะโคตรแรง เยี่ยแรงไหมวะเนี่ย เอาโอ้เฮ้ยมึงโกงเกิน เดี๋ยวมึงสามารถถอดหัวออกไปได้อย่างงี้แล้วมึงโอ้บังคับได้ด้วย ไอ้เหี้ย เฮ้ยทีวีมึงเฮ้ยมึงถอดหัวเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ไททันไอ้นี่เลยทีวีผู้หญิงไม่ไททันผู้ผิด ไอ้เหี้ยมันสามจอนี่ว่าเนี่ย มีจอแดงจอม่วง จอทอง เรียบร้อยตายอ้าวเฮ้ย เอ้าอุ๊ยไปยึดไม่ได้ด้วย นี่มันโกงเกินว่ะอ้าวจีแมนโดนจับว่ะ เฮ้ยนี่ตัวจริงนะเนี่ยอันนี้น่าจะตัวจริงแล้ว อ้าวโดนจับมันทำไมมันยิ้มเงี้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีดำดำ ฮะ มึงทะลุมิติมาตัดได้ด้วย อู้ ตานเลย อุ้ยมึงโกงเกิน อีพีดอมดอมเลย เชี่ยโกงเกิน โอ้โกงเกิน อะไรมองมาที่จอ วาบอ่ะ โกงเกินโกงเกิน โหโกงไปเก่งไปโอ้เก่งเก่งเกินโอ้เอาอะไรไงวะจีแมนแตก แตกเฉยเลยจีแมนปลอมวะเชี่ยมันโดนจับเห็นไหมเนี่ยดูหน้าไว้หน้าแม่งเจือนเลย หน้าเจือนแล้ว เฮ้ยแต่ไม่น่าใช่ตัวจริงหรอก ตาล เออปลอมว่ะกูว่า ไม่ปลอมน่าจะปลอมนะเราทารกนะโกงไปอ่ะดูดิมึงแทงทะลุแทงทะลุพลังงานดำๆมันมาตัดแค่ โกงเกินโกงไป เลเซอร์ยิงก็ไม่เป็นไรแม่งถอดหัวอะไรด้วย แล้วหัวมีสามทีวีแล้วแล้วถอดหัวเสร็จปุ๊บร่างมันยังต่อสู้ได้ต่อด้วยโอ้โห โคตรโกงเลยร่างนี้คือโกงมากๆฟังนะถ้าเกิดเขาจะเอาจบเลยก็คือแบบบุก บุกพังฐานใหญ่เลยจบ แตกตาลหมดนะโถส้วมแพ้แล้วเรียบร้อยต้องดูว่าตอนหน้าเนี่ยหรือว่าเอ่อหกสิบเก้าเลยอันนี้น่าจะมีหลาย part นะเพราะว่านี่น่าจะเป็นการเปิด part part หนึ่งนะครับต้องไป วิจัยใหม่นะมาซัดกันใหม่เหนื่อยว่ะ <laughs> เป็นฝั่งโถส้วมกูท้อนะกูยอมแล้วยกธงขาวกูยอมแพ้แล้ว แล้วว่ากันนะสำหรับซีรีส์นี้นะ Skibidi Dom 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 yes yes Skibidi Dom Dom deep deep น่าจะเป็นพัน part อะ ทำแข่งกับวันพีซได้แล้วก็สู้ไปสู้มาอาจจะมีแบบตัวอื่นมาอาจจะเป็นฝักบัวเมื่อไหร่ไปตามฝักบัวมาก็ได้ใครรู้ใช่ไหมอาจจะไปตามโถเยี่ยว เข้าห้องน้ำมันจะมีโถเยี่ยวเลยนะอันนี้ยังไม่ได้แบบมีโถเยี่ยวโผล่มาผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่โถเยี่ยวจะโผล่มาเพราะว่าโถเยี่ยวมันใหญ่กว่าโถส้วมแล้วมันก็ไม่ต้องมีที่กดปุ่มเลย ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับการ react ใครเข้ามาดูใหม่ดูจนจบแล้วเนี่ยฝากกด subscribe ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์อีกสามตอนนะน้องๆสามตอนนะ สามตอนนะอย่า spoil เข้าใจป่ะอีกสามตอนเจอกัน บ๊ายบาย